ต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ นายชำนาญชื่นตาค่ะ ได้เป็นประธานในพิธีเปิดวันงะวันแรงงานแห่งชาติ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมื้อความปลอดภัยแห่งชาตินะคะ ภายใต้แนวคิดแรงงานสุรินทร์ร่วมใจปลอดภัยโอเค โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าส่วนราชการ นายจ้าง ลูกจ้าง สถานประกอบกิจการในจังหวัดค่ะ สมาชิกชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการเฮ็ดงานจังหวัดสุรินทร์ สถานศึกษาและเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน โดยภายในงานก็มีกิจกรรมการเดินริ้วขบวนวันความปลอดภัยในการเฮ็ดงาน กิจกรรมการบริจาคโลหิตหรือว่าบริจาคเลือดนี่แหละค่ะ มีกิจกรรมการมอบรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย สถานประกอบกิจการ ที่มีการบริหารการจัดการดีเด่นด้านแรงงานอีกจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด แห่ง พร้อมกับกิจกรรมการแข่งขันกีฬามหาสนุกนั่นเองค่ะ